ประกาศฉบับที่ 6 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ในวันที่ 11 ตุลาคม 65 ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวนที่มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอุณหภูมิลดลงรวมถึงดูแลสุขภาพไว้ด้วยสำหรับร่องมรสุมที่พัดผ่านภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในระยะนี้จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้วันที่ 11 ตุลาคม 65 ภาคกลางได้แก่จังหวัดราชบุรีและสมุทรสงครามภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาและภูเก็ต ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2565 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสามารถโทรสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าท่านใดไม่สะดวกติดตามผ่านช่อง YouTube ของ Tida Channel ก็ได้นะคะที่หยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศมารายงานมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบอยู่แล้วหนาวหรือไม่หนาวหรือฝนตกอย่างไรคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย